โอ้ยครับพี่บีสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องnomchomphuนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Blue Lock Rivals ครับทุกคน ก็เมื่อคืนไม่ใช่เมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อตอนตีห้าของวันนี้นะครับได้มีการอัปเดตเล็กน้อยนะครับทุกคน เนื่องจากว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยได้ทำการเปิดโพลนะครับว่าสไตล์ Aiku เนี่ยหรืออีคูเนี่ย มันเหมาะสมกับ Legendary หรือเปล่านะเอ่อเขาเปิดให้ให้โหวตกันว่าควร nerf หรือควรเปลี่ยนให้เป็นระดับ mythic นะครับทุกคน ซึ่งผลโหวตก็ตามที่ทุกคนเห็นนะ บอกเลยว่าใครที่ยังไม่ได้รี Aiku ทิ้งนะ สีแดงเลยเว้ยทุกคน โคตรเจ๋ง
กูรีทิ้งแล้วโอ้ยเฮ้ยเอ้ยเศร้าเลยก
<laughs>
ู
แต่ที่สำคัญนะครับ มีโค้ดใหม่เว้ย เอ้
เฮ้ย
ยใส่เลยทุกคนมีโค้ดนี้นะ
ก็มาดิน้องอืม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 
โค้ดโค้ดโค้ดไม่ใช่ตูดกูเฮีย
อ๋อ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 โทษโทษ
<laughs> อันนี้นะครับทุกคน อืม ได้อ่ายี่สิบอ่าคูณสองนะครับเงินแล้วก็มี spin อีกหนึ่งนะ เฮ้ย
เวอร์
มาเดี๋ยวเราลองมาจับ Aiku กันดีกว่าว่าหลังจากที่ ผมฝึกมาเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะทุกคน ไปเลยดีกว่า let's go
เวอร์มาดิมา
ผมต้องไปกองกลางให้ได้ นี่แล้วเป็นกองกลางวางอยู่
แต่ผมไม่สดครับผมก็รู้คาเออยู่
พี่ชายพี่ชาย ผมผมขอหน่อยพี่
เฮ้ยแล้วมาแล้วได้เลยน้องแล้วกูรุดเดียวแล้วกูอีโก้อีโก้อีกึ๋ม
เออเออเออหุ้ย ไอ้เชี่ย้
อีเฮ ยโดนไอ้คู่สกัด
เนี่ยสไตล์สไตล์เนี่ยแม่งโคตรแบบแย่นะเว้ยทุกคน แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะ ถ้าเกิดอยู่ฝั่งของศัตรูอะ
ก็คือหมอกองหลังจริงๆอ่ะ
แต่ถ้าอยู่ฝั่งเราอะเออ เนี่ย ผมเนี่ย ผมต้องยืนอยู่ตรงนี้ตลอดนะทุกคน ผมไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอกเลยนะ นอกจากว่าจะยืนอยู่แถวเนี้ย ถ้ายืนอยู่ตรงเนี้ยผมยังพอออกมาได้อยู่
ยิงเลย
เพราะว่ามันกลับเข้าข้างในได้เร็วไง
จริงครับเฮีย
skill ที่มีประโยชน์ที่สุดของไอ้ตัวเนี้ยคือ skill C นะทุกคน ผมบอกเลย
เฮ้ยรับเลยน้องสวยนี่โชว์ไปโชว์ไป
ฮึบ แล้วส่ง ไปพี่
เฮ้ยใครได้โอ้โหโดนเยอะปะเฮ้ย
อุ้ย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 ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ฟ้าไอ้ทำอะไรไปรุ่นอุ้ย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 ชิวชิวฮึบ
เอา ประตูประตู เฮ้ยเฮ้ยโอเค ฮึบ เฮ้ย
อุ้ยแล้วมันโดดอ๋อโอเคชิวแล้วไม่มีไม่มีไม่เป็นไรไม่
เฮ้ย โอเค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 
เป็นไร
give me that give me that give me that
คิมิแดนคิมิแดน
มึงจะอีโก้ไป give me that โปเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงมันส่งไกลกว่า
อ๋อโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วหลบได้เลยเพื่อนหลบได้
สองหนึ่งสองหนึ่งไหม ฮึบโอ้โห
นี่โอ้โห
กูโฟเลยดิกูโฟแบบว่า snake กันน้องกูเป็นงูงูมันเลื้อยเข้ามา
ถ้า Four Snake ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับไอ้บาจิระด้วยนะพี่
หรอ
เพราะบาจิระมันเป็นสไตล์ที่เลี้ยงไงแล้วมันเป็นสไตล์ที่แย่งลูกด้วยอะไรพวกเนี้ย
โอ้ แม่ง นี่ไงหลุดเดี่ยวแล้วแย่งลุงไม่สนแล้วคิงยิงโอ้โห
เอออุ้ย
สลุด คิงตอนนี้เขากำลังอิงอีโก้อีกึ่มนะตอนนี้เพิ่ม buff มาแล้วแบบอีโก้เลยอีโก้หนากว่าเดิมอีก
เออแต่แต่คิงคิงแม่งเล่นสนุกมากทุกคน ใครที่ยังไม่เคยดูคิงนะแนะนำว่าดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ
ใช่ตอนนี้
ผมได้รีวิวคิงไว้แล้วในระดับหนึ่ง
สกัดได้สกัดได้ฮึบโอ้ยสวยน้องอุ้ยแล้วมันไปหาท่าเราเลยเฮ้ย
ทำอะไรพี่ ผมส่งไกลเลยผมส่งไกลเลย อุ้ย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 
โอ้โหแล้วเราคืน
โอเคโอเค
ถอนคืน ส่งมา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 
สวยสวยสวยน้องชายพี่
เออ เอ อแล้วปะเอ้ยขาไปหนึ่ง
โอ้โหตอนนี้คือสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งเหรอแล้วเวลาศูนย์วิ
เม ง
ถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครเข้าประตูได้คือจบเลยนะทุกคนไอ้เชี่ย
โอ้โห ชื่อไม่เข้าโอเคน้อง โน่ น้องสวยน้อง
อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยสวยสวย
แม่กู โอเคได้อยู่ได้อยู่บ้าบ้าบ้าอี
เออ เออ เออจังหวะนี้แล้วส่งสวย
ผมแล้วอืม
แล้วยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาแล้วคิงแล้วคิง
คิงคิงหลุดแล้วจังหวะนี้กด
กูอีโก้
skill ยิงอุ้ย
เองโอ้ยเอาส่ง
ฮะ
บ้าบ้าอี
โอ้โห หนึบจัด
เจ้ยถ้าไม่ติดกูไม่มี skill ยิงเอ้ยสวยน้องมีอยู่มีอยู่มีอยู่
จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไง
กินไปกินไปแดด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 อืมกินไม่จังหวะนี้
อุ้ย ฮึบ เอ้ยเรียบร้อยทุกคนชนะเลย
ขออนุญาตนะครับคือฝั่งนู้นเคยสัมผัสช่วยหรือเปล่าเคยสัมผัสช่วยหรือเปล่านี่กูบัฟเลย
<laughs> เสื้อโคตรเด่นเลยพี่
เสื้ออะไรวะ
เสื้อไอ้ฟาร์ม
โอ้โห ปัญญาอ่าน
<laughs> ไอ้ได้เสื้อสวยๆแบบเมื่อกี้นะครับผมเป็นเสื้อ เอฟ ซี Father Night กับนมชมพูนะทุกคนลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับ
แม่งเอ้ยสายก็เข้าจะได้สินะ
<laughs> แต่ลูกค้าสนใจอยากสปอนเซอร์ก็ทัก Facebook หรือว่าอ่า Gmail ได้เลยนะครับใต้ description เลย พี่ชายทำอะไรถามว่าทำอะไร ฮึบโอ้ กองหน้าพี่กองหน้าเลยพี่ต้องไปกองหน้าแล้วเว้ย
โอ้โหเลยน้อง
ไปเลยพี่ไปเลยพี่
ทำดีครับเฮียทำดีครับเฮีย
พี่ต้องเอาแล้วหนึ่งแต้มมาเลยครับหนึ่งแต้มจังหวะนี้ ulti มาหาพี่แน่นอนดูทรงละ
มาดิมาดิ
ฮึบ
ฮึบ ไม่มาว่ะน้องเบ่ง
โอ้โหไอ้ฟ้าไอ้เรียบร้
หนึ่งลูกแน่นอน
อย มาก่อนเลยหนึ่งลูก
ไอ้นี่เป็นประตูไม่นึกไอ้นี่ประตูไม่นึกเออมาเป็นเหรอเล่นกองหน้าอยู่ๆเป็นผู้รักษาประตูอะน้องนี่
<laughs> ผมอยากเป็นแบบสุดโหด
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เชี่ย
อุ้ยอุ้ยแล้วหลุดหลุดหลุด
นู จะได้ประตูหลัง
นี่ไงกูเอากูเอา
ระวังขาโอ้สวยน้องสวยน้อง แล้วใครเป็นประตูอะไอ้บาสเหรอ
แล้วกูกันกูกัน
อะไรเฮ้ยไอ้ไอ้ผู้รักษาประตูตัวนี้มันออกมาได้ไงนี่หรือมันเปลี่ยนตำแหน่งแล้ววะ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อโอ้ย โอ
โอ้ยอิซางิชิวชิว
้
ulti ไม่มีอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูดอกูดอกูดอเออเสียวเสียวเสียวซอยมาปะ
อืมเราเอาแล้วกูถอนแล้วกูถอน ฮึบฮึบ
ดูไปดูไปดูไปอืมกูให้กองหลังกูยิงกองหลังไม่มี skill นี่เขาเรียกว่า
ฮึบ
skill play ล้วนๆเลยน้อง
นี่แล้วกูส่ง
นี่ skill play ล้วนๆปะปะ
เอ้ย สุดยอด assist ว่ะทุกคนแหม
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ในจริงก็เข้ามาสิ
โอ้ย
ในเขตฝั่งกูนี่แหละกูคืออมตะไอ้เหี้ย
อุ้ยสวยน้องเอ้า มาแล้วแล้วกูต่อ
ขาหักไปสองเลยเหรอ
ส่งมาจากวันนี้ไง กูเหนื่อยแป๊บนึงน้องเฮ้ยแล้วมงมาเฮ้ยแล้วโอ้โหแล้วพอดีจังหวะนี้
แล้วแม่นจัดแล้วกูแม่นจัด
อืมกระมาสิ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 
จังหวะนี้พี่กล้วยกูพี่กล้วยกูฮึบเอ้ยโคตรชิวอ่ะไอ้เหี้ย
ซื้อ ไอ้สาวสุดแล้วนะเฮ้ยแหลมสาวสุดแล้วนะน้องเฮ้ยอย่า
เออประวัติศาสตร์ไม่ได้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า
จริงจริงจริงห้าศูนย์นี่เคยเห็นมาแล้วอีกรอบนึงกูไปกล้องหลังทีนึงเขาเรียกว่าอุ้ยเอ้าคิงมาเบ้
เชียชิวเกิน เอ้
ทำนี้กับเฮียติดต้องมาแล้วติดต้องมาแล้วติดต้องมาแล้ว
ยแล้วกูส่งให้พี่กู อติใครอติใครอติพี่กล้วยด้วยโคตรสวยไอ้เหี้ย
ติดกูต้องมาแล้ว อ่า ไม่มีใครมากูเอาเองโอไมวาโม ชินเดริอะไรอะไรอะไรวะตะพอ
<laughs> นี่ไงเรียบร้อยรอดดักไปหืนึ่งที
อ ม เอาวะวะระยะนี้เบ้ง
ถ้ามันรับไม่ได้ก็เข้าอ่ะ
ลุ
อุ้ย
วิ่ แต่กูได้บอลอยู่ ฮึบหลอก
สวยจัดสวยจัดเออ
อื ม
คือเผื่อใครยังไม่รู้นะตอนนี้มันได้มีการปรับใหม่นะครับคือปกติแล้วเมื่อก่อนนะผมจำได้ว่ามันยิงเท่าไหร่ก็ได้นะเวลาหมดก็คือจบแต่ตอนเนี้ยถ้ามันห้าแต้มก่อนจบเลยนะทุกคน
อืม ยิงคำเฮีย
แล้วผมลาด
เฮ้ยสวยคำเฮียสวยคำเฮีย
อืม
เฮียทำดีเฮีย
เนี่ยคือวิธีการเล่นอ่าอีคุที่ถูกต้องนะครับพยายามอย่าออกจากฝั่งตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับทุกคนแต่ถ้าอยากได้
เบ่ง
ulti ก็จำเป็นจะต้องออกนะ แต่ตอนเนี้ยห้าศูนย์ไปดิ
โอ้ ย
ห้าศูนย์ไปดิ
โอ้
อื
ยได้เวลาขับแล้วก็ลงกลม
ม
อืม
โอ้ยไหนๆก็เล่นมาถึงขนาดนี้ทุกคนผมขอหน่อยละกันขอสุ่มหาโฟหน่อยคือผมอยากได้จริงๆเว้ยคือไม่ Snake ก็โพดิกี้อ่ะอันไหนก็ได้อ่ะแล้วผมมี lucky spin หนึ่งไง ผมจะสุ่มอันนี้สักสามทีก่อนนะแบบสุ่มด้วยเงินสามครั้งก่อน แล้วครั้งที่สี่อ่ะมาเลย ผมเอาเลยผมถอนคืน ผมจะยอมเสียเงินก่อน ปะปะปะอืมครั้งที่สามเว้ยทุกคนปะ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  เออแล้ว lucky spin ไปจังหวะนี้ Snake
มาแล้ววะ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 
Snake
มาสิมาสิมาสิ
อ้าไวกาดไอ้เหี้ย
รอดิ
เก็บไว้ก่อนแล้วกันอ่ะ ใช้นี้แหละผมว่าอันนี้ตอนนี้อันนี้อันนี้ดีสุดนะ อุ้ยเหลือกองไกด์ผมพอดีเลยแล้วผมมา
อ้าวแล้วอยู่ทีมกับกูก็มาดิ
เอาพี่ชาย
มาดิวะอุ้ย
แล้วไงอ่ะอยู่ทีมอยู่ทีมคนละทีมก็โดนไปดิ
หรือทำไมอ่ะ เออ
มึงก็โดนด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ิ มึงก็โดนดิ
กองหลังกูกองหลังกูโอ้โหคิงมันอีโก้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจังหวะนี้เป็นยังไง skill ยิงโอ้ย
โอ้โหอาชิวอุ้ยหนึบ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 โกโก้หนึบปากตะการอเลยน้อง ถ่ายอินเฉย
<laughs> ยังยังยังไม่ได้ขายยังไม่ได้ขาย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคครับเฮีย อี ส่งให้เพื่อนกูเลยเฮ้ยแต่ระวังมันสกัดนะมันมี skill นะเพื่อนเอ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยกันเด่น
ไอ้เหี้ย หน้ากูยู่เล
เป็นอะไร
ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
บี เดดบีเดด บีเดดบีเดด
ไม่ได้แต่ไม่มีใครเข้าเลยดูดิ
กินไม่ได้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 เกินแล้วไปกินแล้วไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินแล้วไป
เฮ้ย
เอ้ยสวยสวยเพื่อนเอ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ออยู่ที่ว่าใครจะแย่งลูกได้วะแต่ตรงเนี้ยจากตรงเนี้ย อืม
ยืนได้ก่อน
อ้าว
อ้าว อ้าว ไม่ได้เอ้าอยู่นู้น
เอาลูกไปอยู่นู่นได้ยังไงไอ้
อยู่กับกูไอ้เหี้ยเอ้า ชิบหายแล้วประตูกูชิวอุ้ยเอ้า
วิ เฮียรับได้อีกแม่ง
ชิวไปชิวไป ก็ผมเป็นคนชิวๆอ่ะพี่ผมเป็นวัยรุ่นชิวๆอ่ะน้อง เอออ่าทำดีครับเฮียเอ้าไม่ดีแล้วเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนจังหวะนี้เพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อนเพื่อนส่งส่งเพื่อนส่งจังหวะนี้เลี้ยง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 
เออส่งให้ เออ กระสิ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 
แล้วแล้วทำการเลี้ยงรอรออีกทีนึงแล้วก็ยิงอุ้ยอุ้ยจังหวะนี้ไม่เป็นไรศัตรูส่งให้พี่ให้เพื่อนเพื่อนส่งเข้ากำแพงไอ้ยี่กล้วยได้จังหวะนี้ไม่ได้ละ
อุ้ยกล้องหลัง อ่าเรียบร้อยเอ้าเอา โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย อืมกูส่งให้กองหน้ากูกองหน้ากู
ไม่ได้การผมรีบกลับเข้าที่เลยดีกว่านะครับทุกคนถ้าอย่างนี้เหตุการณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
อีเมอร์ซี่มาโฮโฮ โฮโฮโฮดีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผมเปิดโฟ ผมเปิดสวยสวย
โฟร์ดีโฟร์ดีโฟร์ดีไฟ
เออเออชักก็ได้ออกก็ได้นี่แล้วส่งไกลส่งไกลจังหวะนี้เปิดโล่งด้านในเปิดโล่ง
อะไร ถึงมาส่งแน่นอน อุ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ย
ปล่อยด้านในไม่รู้กัน
ประตูประตูประตูไวประตูกูไวประตูกูไวประตูกูไวนี่นึกว่าโซนิกความเร็วแสงนี่ทำดีครับเฮีย
สวย เอาไงแล้วไงโซนิคคนแสงแล้วไงหึ
บอกหาหาที่เปิดดีแล้วมาแล้ว
แน่จริงมึงแน่จริงมึงไอ้นี่ดิแน่จริงมึงส่งดิเออส่งดิส่งดิ
ส่งแล้วนี่ไงแน่จริงนี่ไงจริงแน่จริงแล้วฮึบ
ฮึบ แล้วกูเอาโอ้ย
ว้าเพื่อนเพื่อนไอ้ชื่อเพื่อนกู
เออโดนไปดิโดนไปดิ
กูต้องให้มึงเออสวยเพื่อน
โอ้ ยแล้วคุยกูถอดคืน
กำลังสิกำลังสิสวยสวยเพื่อน
อุ้ย
ประตูประตูประตูเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขาดที่ส่งดีๆเพื่อน อ่าโอเคมึงดอกบอลได้อยู่สวยสวยเพื่อน
อุ้ยสวยโอ้โหเพื่อนเกินเพื่อน
อุ้ยอ่าไม่สวยนะไม่สวยนะไม่สวยแล้ว
อุ้ย
กูกลัวมากเลยเนี่ยกูกลัวมากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
โอ้ถ้ามันได้ถ้าได้ลูกมานะใครก็ตามได้ลูกไปอ่ะแม่งไอ้นี่เลยโกอย่างโล่งอ่ะ
อ่า มาแล้วเพื่อนกูบาสวยสวย
ขอบคุณนะเฮียขอบคุณนะเฮีย
ปะปะ อืมจริงครับเฮียไม่มีใครหรอไอ้บาสหรอไปไอ้บาสกูเหนื่อยแล้วน้องเฮ้ยเอาดิบาสเอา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 
โอเค เอาอะไรเอาอะไรเอาอะไร
เอาด่ากันเนาะ ตอนนี้ครับเฮียโอ้โหมันมง
ไปครับเฮียไปครับเฮียสวยครับเฮียเฮียไอ้เฮียยืนนี่ครับพ่อ
ข้างหลัง โอ้ยโอเคโอเค เฮียก็เป็นอันนี้เลยก็เป็นตัวสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในน้ำไอ้น้อง
ในจริงมึงเข้ามาดิ
อืม
ในจริงของกูอ่ะ
ได้เลยครับเฮีย นี่ไงกูส่งมาแล้วถิ่นของมึงเหรอถิ่นของมึงเป็นยังไง
โอ้โหแม่งส่งเลยเฮีย ชิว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 
แล้วกูมาแล้วกระซีกระซีกระซีรอรอรอ
อุ้ยเฮียแล้วมันโอ้ยสวย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาอีกรอบหนึ่งเพื่อนเพื่อน สวยเพื่อน เฮ้ยโอ้โหนิดนึงแรงไปน้อง
สวยจัดสวยจัดสวยจัด
ไปกูส่งให้คืนปะปะ สวยดิ
สวยจริงสวยจริงสวยจริง
เออเออดี
หวยโอ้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 ย
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเฮีย
ไม่ได้นะกูไม่ให้ สวยจัดสวยจัดโกกูก็ตึงโกกูก็ตึง
ตึงเฮียอะไรติดเล่นเหรอมึงโอเค เฮ้ยอะไรมึงคอกันแล้วคอมีแดดเหรออุ้ยอ่าดึงบอล โซมุกไก่อ่ะอืมทีเอานี่เราแอคไปหนึ่งทีถ้าโกสโต
เอาปะเนี่ยเข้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 าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่กำลังเอ็กเลยที่ลูกบอลกำลังเข้าประตูเลยเวน โซมุกไก่
จังหวะนี้ยังไง
ประตูบอกเดี๋ยวกูโชว์เล่นยังไงน้อง
จังหวะนี้ประตูออกประตูออกสุดออกสุดจริงแล้วส่งขวาแล้วมาดิ
อ่ะ แล้วขวา
มึงมาดิกูต้องกลัวไหมฮึบ
ไง ส่งต่อต้องส่งต่อ
หุ้ยแต่เพื่อนส่งชิบหายแล้วการให้ส่งต่ออย่างนี้นะผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วแต่ผมตรงนี้ผมได้ตรงนี้ผมได้สวยสวยสวย
อุ้ยเชื่อเฮ้ยแสดงว่าหมด พักก่อนกูพักก่อนกูพักก่อน นี่ไงสวยอะไรสวยอะไรสวย
สวยจริงสวยจริง สวัสดีครับพี่ชายนายเจลเออจังหวะนี้ยังไงแล้วเพื่อนส่งไกลส่งไกลแล้วเข้าเข้าสีแดงแดงรับไม่ได้เออเออเออ
แล้วกูโฟ กองหลังกูมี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 กองหลังเออทำดีเฮียทำดีเฮีย
วิ่
อีฮ่าปะปะ นี่นี่ทำได้ได้ทำได้ได้เป็นไงพอดูช่องนมชมพูไงโดนกูต่อ
เย้เย้นี่แต่อันนี้ทำไม่ได้เออโดนไปดิโดนไปดิ
อุ้ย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 แล้วมันดูเดียวโหแล้วไม่อีโก้เลย
แล้วยิงไกลแล้วยิงไกลเข้าไปดิ
โอ
นาทีที่หนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาทีมาแล้วครับหนึ่งลูกไอ้เหี้ย
้
โอ้โหเลขสวยจัดอะแบบหนึ่ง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 
กูไม่ใช่กองหน้าที่หยิบมานะเว้ยกูไม่ได้หยิบชิโดมานะเว้ย
เอ้ยเอ้ย ส่งส่งหลังได้พี่ส่งหลังได้พี่เดี๋ยวผมช่วยเสียหายละ
โอ้พี่แล้วเฮียกูยิงเองแล้วเฮียกูยิงเอง
กูต้องกลัวไหมอืมอันนี้ยิงเองเหรอไอ้เหี้ยหืมหืมหืม
โอ้ อุ้ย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 กองหลังกูอยู่นู่นอีกฮึบอ่า
ขาหัก
เฮียแล้ว
ขาหักจังหวะนี้แล้วเพื่อนส่งเพื่อนส่งเพื่อนทำแต้มแล้วคนที่ทำแต้มคนที่ส่งอีกทีส่งข้าพ่อมึงเลยไอ้เหี้ย
กิมมี่เดด กิมมี่เดดโบ
ได้จริงก็เข้ามา
นั่นแหละครับพี่ชายนายเจล เจลหล่อลื่น
จริงๆ skill V อ่ะสามารถมันมี trick ใช้ได้ทุกคนมันสามารถใช้ช่วงครึ่งสนามได้นะ
นี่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 มึงแต่ไอ้บาเลยไอ้บาเลย มึงตัวยิงหรือมึงตัวเฮียอะไรวะมึงหลุดเดี่ยวชิวๆขนาดนั้นเอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟาร์มไอ้เหี้ย
โอเคบ้านดีมากซื้อน้องพี่ขอโทษที่พี่พูดเมื่อกี้พี่รักเองนะมัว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 ก็เชื่อเสื้อมึงไม่น่ารักเลยไอเวน เฮีย
เสื้อมันคุ้นๆนะมันซื้อจากร้านนมชมพู
ฮึบเสร็จกูเฮียอีฮ่า น้อง
สวยจริงสวยจริง
น้องกูส่งให้มึงเออ
สวยจริง
กิบเดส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 ไม่กิบเหรอโอเค ไอ้สวยอะมึง
กิฟแล้วไงก็กิฟแล้วไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ส่ง
ขอบคุณที่ต่อมาขอบคุณที่ต่อมาขอบคุณ
ส่งแล้วเป็นไงโกเข้าไหวเฮีย
กูเออ ประตูกูบอกว่ากูเลี้ยงเดี่ยวกูเลี้ยงส่งมาที่ตั้งรู้ความ
อุ้ย ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับเฮีย
ซึ้งแบบอ่า
ขอบคุณครับเฮีย
จริงครับเฮียเฮียเฮีย
เฮียละ
ไหลดีบาสกูส่งให้มึงนะโอ้น้อง โอ้มันบอกอีกชิบหายแล้วใครได้ไปคดิ้ง ใครได้ไปคดิ้ง
ไอ้ฟาร์มได้ แต่ไม่เป็นไร
โอเคประตู
ทีมพี่เหลือสามคนจังหวะนี้กูชิวและโอ้โห
โอเค โอเดเพื่อนเออจื้อจังซึ้งจังสั่นมีทางยังมีทางยาว
เว้ย
กูส่งให้แล้วน้องกูเหนื่อย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มึงลืมหรือเปล่าว่ามึงอยู่ฝั่งหนึ่งฝั่งนี้น้องไม่ใช่ฝั่งหนูแล้ว เออทีนี้คือพี่แดดโบ อะไรเฮ้ยอยากได้บัตรบ้า อีฮ่านี่เดี๋ยวกูไปส่งให้ย้อนดูดิแล้วอีโก้
หุยหุยไอ้เฮีย
จะว่ามันอันนี้ก็ได้สองแชร์เหมือนกันนะเนี่ยดีทีมกูไอ้น้องนี่กูเต้นเฮ้ยช่วยอะไรวะ เคยสัมผัสถ้วยแล้วเปล่านางถ้วยเนี้ยสีเหลืองๆอลามเนี่ยเฮ้ยดูพวกกูนะการโอ้โห
อ่ะกูดูคนขวาสุด
เฮ้ย ไม่ดูไม่ดูหลับตาละ ที่ตามมันออกมานี่คือมันไม่ใช่อะไรครับ
<laughs>
เพราะมันไม่ได้ใส่แว่นออกไม่ใช่
ไป อ๋อยังยังไม่มีไม่มีรอก่อนรอก่อน โอ้ยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แล้วกันนะครับหากใครอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากให้พี่สอนอะไรอยากให้พี่ทำคอนเทนต์แบบไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปละบ๊ายบาย